สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าแม่แนนทาโร่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งค่ะแนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการดูดวง สิบสอง ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นวิธีการทำนายของช่องเจ้าแม่แนนทาโร่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเองค่ะซึ่งอาจจะทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเอง การทำนายของ สิบสอง ราศีนี้แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละราศีกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของราศีเมษค่ะ
สวัสดี
เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ประจำเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ การทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็คำแนะนำนะคะ การทำนายของแนนนะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายนะคะ เป็นแบบสไตล์ของแนนเองนะ ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ เอาล่ะนะคะมาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะคะของชาวราศีเมษประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยจ้า The Magician เจ็ดถ้วยนะคะ Eight of Cups Page of Swords นะคะ The Magician นะบอกว่าคุณนะเป็นคนที่มีความสามารถโดดเด่นนะ หรือว่าเป็นคนที่ทำอะไรได้หลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะ หรือเป็นคนที่ค่อนข้างแบบพลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆได้ดีนะ เป็นคนที่เฉลียวฉลาด คล่องแคล่วว่องไวนะ มีไหวพริบที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะ แล้วก็เป็นคนที่ sixth sense ดีหรือว่า sense แรงนะ เป็นคนที่มองคนออกมองคนขาดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รู้ว่าคนไหนมาดีหรือว่าคนไหนมาไม่ดีนะ เป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีความแบบเซนส์แรงมากๆเลยทีเดียวนะคะ เจ็ดถ้วยนะบอกว่าคุณนะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่ใครๆก็อยากจะเข้าหาเข้าใกล้นะ คุณอาจจะเป็นคนที่ป๊อปหรือว่าฮอตในสังคมที่คุณอยู่ก็ได้นะ หรือสังคมวงกว้างก็ได้นะคะ หรืออีกในนึงคุณอาจจะคิดทำอะไรบางอย่างนะ หรือว่าวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่างนะ อยู่ในหัวเต็มไปหมดเลย แต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำนะ เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณมั่นใจหรือว่าคุณรู้สึกว่า คุณนะแบบอยากจะทำนะก็ให้ลงมือทำได้เลยนะสิ่งนั้นนะจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะแต่ว่าขอให้คุณเนี่ยมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจนะแล้วรับรองว่าคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ Eight of Cups นะมาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีนะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นนะแล้วก็เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะสิ่งนี้แหละก็เลยทำให้คนอื่นเนี่ยนะหลงรักหลงชอบแล้วก็ชื่นชมในตัวคุณนะไปไหนมาไหนก็เป็นที่รักต่อผู้พบเจอพบเห็นนะเพราะว่าคุณเป็นคนที่วางตัวดีนะมีความนอบน้อมถ่อมตนนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีนิสัยที่แบบ friendly นะคะเป็นคนที่ไม่เย่อหยิ่งนะสิ่งนี้ทำให้คนอื่นเนี่ยนะอยากจะเข้ามาพูดคุยกับคุณมากมายเพราะฉะนั้นคุณจะต้องวางตัวดีๆนะคะ Page of Swords นะมาบอกว่าคุณเนี่ยอีกมุมนึงนะก็มีความเป็นเด็กนะหรือว่าเป็นคนที่มีความดื้อรั้นนะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาความคิดตัวเองเป็นหลักก็เป็นได้เช่นกันหรืออาจจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะเวลาที่ตัดสินใจอะไรเนี่ยก็คือยึดหลักนะแบบความคิดของตัวเองเนี่ยเป็นหลักก็ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าหากสมมุติว่าคุณนะลองแชร์ความคิดของคนอื่นบ้างนะรับรองว่าคุณก็จะมีไอเดียมากขึ้นกว่านี้แน่นอนนะแล้วคุณก็จะไม่เครียดนะในการตัดสินใจนะเอาล่ะนะคะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะคะ Queen of Cups The Hangman นะคะ แปดถ้วยนะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles นะ Queen of Cups นะบอกว่าตัวคุณนะเป็นคนที่มีความแบบเป็นแม่พระพ่อพระสูงมากนะมีความแบบจิตใจดีมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มักจะช่วยเหลือ แบบทุกคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือนะคุณจะไม่ค่อยปฏิเสธนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่านะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากตัวคุณเนี่ยคุณจะต้องปฏิเสธบ้างนะไม่ใช่ช่วยทุกคนนะบางคนอาจจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้คุณก็เป็นได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องสแกนคนที่ช่วยเหลือด้วยนะคะก็ไม่ใช่ว่าไม่ให้ช่วยแต่ว่าคุณจะต้องเลือกคนช่วยด้วยนะคะ The Hangman นะบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดเยอะมากหรือเป็นคนที่เครียดง่ายกังวลง่ายหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังในเรื่องของการใช้ชีวิตหรืออาจจะเป็นคนที่มีความเครียดสะสมก็ได้นะเพราะฉะนั้นให้คุณเนี่ยนะปล่อยวางนะแล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะรับรองว่าคุณจะไม่กังวลหรือว่าไม่วิตกจริตนะแล้วก็จะไม่มีความเครียดสะสมอาจจะทำให้คุณป่วยได้ง่ายนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องแบบว่ารีแลกซ์ตัวเองบ้างแล้วก็อยู่กับปัจจุบันนะวางตัวแบบว่าสบายๆแล้วคุณจะมีความสุขกับชีวิตมากมายเลยทีเดียวนะคะอย่าเครียดจนเกินไปนะแปดถ้วยนะบอกว่า สิ่งที่นะเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยนะคุณจะสามารถ move on ได้นะแล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆได้นะสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆที่ทำให้คุณเสียใจหรือว่าเสียความรู้สึกเนี่ยคุณจะสามารถนะแบบสลัดทิ้งได้แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆได้นะสิ่งที่คุณเริ่มต้นนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีความสุขสำหรับตัวคุณมากเลยทีเดียวนะคะ Queen of Pentacles นะคะบอกว่าคุณนะจะมีความมั่นคงนะทางด้านการเงินนะด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนที่ขยันนะรู้จักทำมาหากินหรือว่าเป็นคนที่อาจจะรู้ช่องทางในการหาเงินมากกว่าหนึ่งช่องทางนะทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นคงแล้วก็มีความโชคดีทางด้านการเงินก็ได้นะหรืออีกในนึงนะคุณอาจจะมีฐานะทางด้านการเงินที่ดีอยู่แล้วนะหรือว่าครอบครัวคอย support คอยช่วยเหลือทำให้การเงินของคุณเนี่ยลื่นไหลดีแล้วก็มีความสำเร็จนะแล้วก็มีความมั่นคงทางด้านการเงินนะแล้วก็อีกในนึงคุณอาจจะเป็นคนที่วางแผนนะในการใช้จ่ายเงินได้ดีทำให้การเงินของคุณเนี่ยนะแบบไม่สะดุดแล้วก็หาทางออกได้ดีมากๆเลยทีเดียวหรือว่าหมุนเวียนดีนั่นเองนะคะเอาล่ะนะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะ เก้าถ้วยนะคะ The Empress นะ สี่ไม้นะคะหรือว่าสี่คทานะคะสองดาบนะ เก้าถ้วยนะบอกว่าตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะอยู่เฉยๆนะคะก็มีคนเนี่ยเข้าหาเข้าใกล้คุณเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องวางตัวดีๆนะคะถ้าหากว่าคุณมีคนรักหรือว่ามีแฟนอยู่แล้วนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าแบบมีคนเข้ามาเนี่ยคุณก็จะต้องรู้จักปฏิเสธบ้างนะคะไม่ใช่แบบปล่อยให้มันมีเรื่องบานปลายเกิดขึ้นแล้วค่อยมาแก้ไขนะอาจจะทำให้แก้ยากนะก็พยายามแบบวางตัวดีๆแล้วก็รู้จักปฏิเสธกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะคะแล้วคุณก็จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีนะคะส่วนคนไหนที่โสดนะก็ต้องสแกนคนที่เข้ามาหาคุณให้ดีนะอาจจะมีคนที่แบบเจ้าชู้เข้ามาหรือว่าคนที่มีพันธะมีเจ้าของเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยวุ่นวายได้นะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ The Empress นะมาบอกว่าคุณนะจะมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูมากขึ้นนะคุณอาจจะมีนารีอุปถัมภ์ก็เป็นได้เช่นกันอาจจะเป็นคนรักหรือครอบครัวนะคนที่เป็นเพศหญิงนะจะคอย support คุณทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยดียิ่งขึ้นแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูแล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะสี่ไม้หรือว่าสี่คทานะมาบอกว่าคุณนะจะมีความมั่นคงนะมากขึ้นนะคะแล้วก็มีความรักที่แบบมีความสุขมากขึ้นนะคนไหนที่แบบมีแฟนนะก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่ดีเข้ามานะหรือว่าอาจจะเข้าใจกันมากขึ้นนะมีความหนักแน่นมีความเป็นห่วงเป็นใยกันมากขึ้นนะคะส่วนคนไหนที่โสดนะคุณก็อาจจะมีชีวิตทางด้านครอบครัวที่ดีนะอาจจะมีครอบครัวที่อบอุ่นนะเลี้ยงดูคุณเนี่ยดีมากๆนะคอย support คอยช่วยเหลือคอยให้คำแนะนำนะหรือว่า การงานของคุณเนี่ยอาจจะส่งเสริมให้ชีวิตของคุณเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูก็เป็นได้เช่นกันนะสองดาบนะมาบอกว่าสิ่งไหนที่คุณรู้สึกเครียดหรือว่ากังวลนะหรือว่าคุณยังตัดสินใจไม่ได้นะให้คุณใช้สติหรือว่าใช้เหตุผลใช้ความรอบคอบนะทุกอย่างจะผ่านไปได้นะจากสติของคุณหรือจากความสามารถของคุณนะเพราะฉะนั้นนะให้คุณเนี่ยนะแบบว่าอย่าแบบรีบในการตัดสินใจนะคือจะต้องกลั่นกรองแล้วก็ใช้สติให้มากๆนะรับรองว่าคุณจะหาทางออกกับปัญหานั้นได้แน่นอนนะแล้วก็คุณก็จะเลือกทางเดินที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณแล้วก็คนรอบข้างแน่นอนนะคะนี่แหละนะก็คือสถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีเมษประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเอาละนะมาดูซิว่าทางด้านการงานนะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ The Magician นะคะ The Empress นะ แล้วก็ Knight of Cups นะคะ The Magician นะมาบอกว่าตัวคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งมากนะหรือว่ามีความสามารถโดดเด่นนะทำงานอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะว่าคุณเป็นคนที่พลิกแพลงสถานการณ์ได้ดีหรืออาจจะเป็นคนที่แบบทำงานคล่องแคล่วว่องไวเฉลียวฉลาดนะแล้วก็แก้ไขปัญหาเก่งนะทำให้คุณเนี่ยนะมีความสำเร็จทางด้านการงานดีมากๆนะ The Empress นะมาบอกว่าคุณเนี่ยนะอาจจะทำงานนะแบบกับผู้หญิงเยอะๆนะหรือว่าคุณอาจจะแบบร่วมงานกับผู้หญิงนะคุณก็จะมีความสำเร็จนะอาจจะเป็นเจ้านายก็ได้หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะเขาจะคอย support คุณนะคะทางด้านการงานได้ดีนะแล้วก็คอยช่วยเหลือหรือว่าคอยให้คำแนะนำที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ Knight of Cups นะบอกว่าความที่เสน่ห์ของคุณนี่แหละนะอาจจะทำให้คุณเนี่ยนะแบบมีงานเข้ามาเยอะหรืออาจจะแบบมีโอกาสที่ดีๆนะจากเจ้านายนะให้คุณเนี่ยได้รับงานที่ดีหรือว่าความสามารถของคุณเนี่ยนะเตะตาเจ้านายนะทำให้คุณได้รับโอกาสที่แบบว่าว้าวแล้วก็มีความสำเร็จทางด้านการงานมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะถือว่าการงานเดือนนี้นะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวคุณเลยนะเอาละนะมาดูซิว่าทางด้านการเงินนะจัสติก เจ็ดดาบนะ King of Swords นะคะ Justice นะบอกว่าตัวคุณเนี่ยนะเหมือนแบบรู้วิธีในการวางแผนทางด้านการเงินมากขึ้นนะหรือว่าอาจจะรู้ระบบนะในการวางแผนการเงินที่ดีขึ้นทำให้คุณเนี่ยนะอาจจะไม่มีปัญหาทางด้านการเงินนะถึงแม้ว่าคุณจะมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะก็ตามแต่คุณก็สามารถควบคุมนะทางด้านการเงินได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะเจ็ดดาบนะมาบอกว่าคุณอาจจะได้รับเงินนะแบบกระทันหันทันทีทันใดหรือคุณอาจจะได้เงินนะโดยที่คุณคาดไม่ถึงคิดไม่ถึงก็ได้นะอาจจะเป็นลูกหนี้หรืออาจจะเป็นเงินที่คุณรอคอยมานานนะแล้วคุณจะได้รับทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นนะคะ King of Swords นะบอกว่า คุณเป็นคนที่ขยันนะ สิ่งที่คุณขยันนี่แหละทำให้นะคุณมีการเงินเข้ามามากนะ หรือคุณนะเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งนะทำให้การเงินของคุณเนี่ยหมุนเวียนเข้ามาเรื่อยๆนะทำให้การเงินของคุณเนี่ยแบบไม่ติดขัดแล้วก็ไม่สะดุดนะคะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมีความสุขมากขึ้น คุณเป็นคนที่มีเลือดนักสู้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขยันนะมักจะแบบไม่หยุดนิ่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบหาช่องทางนะทำให้การเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็เลยทำให้การเงินคุณเนี่ยไม่สะดุดนะ เอาละนะมาดูซิว่าทางด้านความรักนะก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะเดี๋ยวแนนจะดูคนโสดก่อนนะว่าเป็นอย่างไรนะคะ สามถ้วยนะ สองไม้นะคะ The Lover นะคะสามถ้วยนะบอกว่าตัวคุณเป็นคนที่ชอบการสังสรรค์หรือว่าชอบการปาร์ตี้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะนะคุณไม่ได้แบบโฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างมีเสน่ห์หรือว่ามีความเจ้าชู้นะคะรักสนุกแต่ไม่ผูกพันนะสองไม้นะบอกว่าคุณอาจจะมีคนแอบชอบคุณเนี่ยนะมากกว่าหนึ่งคนหรือว่าอาจจะมีคนชอบคุณผ่านทางโซเชียลก็ได้หรือว่าแอบส่องคุณผ่านทางโซเชียลก็ได้นะคะอาจจะแบบ ด้อมด้อมมองมองๆนะยังไม่กล้าเข้ามาเข้าหาเพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบพูดตรงหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองนะคะรักก็คือรักนะไม่รักก็คือไม่รักนะจะบอกตามตรงนะเขาก็เลยแบบกลัวๆกล้าๆนะคนที่แอบชอบคุณนะ The Lover นะบอกว่าคุณเนี่ยนะจะมีคนเข้ามาหาคุณมากกว่าหนึ่งคนแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องแบบบริหารจัดการเสน่ห์ของคุณให้ดีนะถ้าหากคุณบริหารไม่ดีก็อาจจะทำให้รถไฟชนกันได้เช่นกันนะคะอ่า อย่ารักสนุกนะแล้วก็ไม่ผูกพันนะอาจจะเกิดปัญหาตามมาทีหลังได้นะคะอ่าโอเคนะมาดูซิว่าคนที่มีคู่เป็นอย่างไรนะคะ สี่ไม้นะ เก้าถ้วยนะคะแล้วก็แปดถ้วยนะคะสี่ไม้นะบอกว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ถ้าหากรักใครก็จะมีความหนักแน่นหรือว่ามีความมั่นคงนะกับความรักนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบอยากจะแบบให้ความรักนั้นนะ perfect แล้วก็สมบูรณ์แล้วก็มีความก้าวหน้านะแต่คุณอาจจะมีความกังวลเพราะว่าคุณอาจจะมีอดีตที่ผ่านมาไม่ค่อยดีในเรื่องของความรักนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณนะคะพยายามปล่อยวางแล้วก็มั่นใจนะคะในสิ่งที่คุณทำในปัจจุบันนะรับรองว่าคุณจะมีความสุขกับความรักครั้งนี้แน่นอนนะคะเก้าถ้วยนะบอกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะถึงแม้ว่าคุณจะมีคนรักก็ตามแต่ก็ยังมีคนมาชอบคุณนะเพราะฉะนั้นให้คุณเนี่ยหนักแน่นนะคะถ้าหากจิตใจคุณหนักแน่นรับรองว่าคุณนะจะผ่านนะคนที่ชอบเนี่ยไปได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนนะเพราะว่าคุณรู้วิธีในการจัดการกับคนเหล่านั้นนะคะถ้าหากคุณจัดการไม่ได้มีปัญหานะยืดเยื้อเกินไปนะอาจจะเกิดการทะเลาะกับคนรักของคุณได้นะคะแปดถ้วยนะบอกว่า สิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆนะที่เกี่ยวกับความรักนะคะคุณก็จะแบบ move on นะพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆหรือว่าคนใหม่ๆนะคะหรือคุณอาจจะแบบสามารถนะแบบสลัดเรื่องราวเดิมๆเรื่องราวเก่าๆแล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่เป็นปัจจุบันนะทำให้คุณเนี่ยจะมีความสุขทางด้านความรักมากขึ้นนะคะก็ถ้าหากว่าสิ่งไหนนะเป็นสิ่งที่ toxic ในอดีตนะก็ให้คุณเนี่ยนะแบบว่าปล่อยทิ้งไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆสิ่งที่ดีๆที่อยู่ปัจจุบันแล้วคุณจะมีความสุขมากๆนะอย่ากังวลหรือว่าอย่าโลเลหรือว่าอย่าไม่มั่นใจนะคะขอให้คุณเนี่ยทำวันนี้ให้ดีที่สุดรับรองว่าคุณก็จะได้สิ่งที่ดีๆตอบแทนแน่นอนนะคะ เอาล่ะนะมาดูซิว่าทางด้านสุขภาพนะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สิบไม้ The Fool นะคะ The Tower นะคะสิบไม้นะบอกว่าตัวคุณนะคะให้ระวังในเรื่องของแบบว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนะด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานหนักนะแล้วก็เป็นคนที่บ้าคลั่งงานมากๆนะจนทำให้คุณเนี่ยไม่มีเวลาพักผ่อนนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องบริหารจัดการเวลาด้วยนะคะเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยได้พักผ่อนนะคะเพราะว่าบางทีบางครั้งนะทำงานหนักเกินไปก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยนะแบบมีความเครียดสะสมหรืออาจจะร่างกายอ่อนเพลียได้นะคะ The Fool นะบอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ทำงานหนักนะแต่คุณก็จะมีโหมดนะในการรีแลกซ์ตัวเองนะคะก็ให้คุณ balance ตัวเองให้ได้รับรองว่าคุณจะมีความสุขกับสุขภาพหรือว่าร่างกายของคุณแน่นอนนะคะ The Tower นะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คุณนะที่ขึ้นขึ้นลงลงนะคะแล้วก็พยายามแบบควบคุมให้ได้นะแล้วคุณจะมีความสุขคุณจะไม่เกิดความเครียดความวิตกกังวลหรือว่าจิตตกนะหรือว่าเป็นไมเกรนแน่นอนนะถ้าหากคุณควบคุมได้คุณจะมีความสุขกับสุขภาพของคุณแน่นอนนะแล้วก็สุขภาพของคุณเนี่ยก็จะมีความแบบสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงนะจ๊ะ เอาล่ะนะคะมาดูซิว่า คำแนะนำนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Devil เก้าเหรียญนะคะ The World นะ The Devil นะบอกว่าตัวคุณนะเป็นคนที่ถ้าหากว่ารักใครเนี่ยก็จะมีความแบบผูกพันหรือว่ามีความแบบห่วงใยหรือมีความแบบหนักแน่นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าคุณมีความรักที่ดีๆนะก็จะต้องรักตัวเองด้วยนะคะไม่ใช่แบบว่ารักคนอื่นนะจนลืมตัวเองนะคะคุณจะต้องแบบพยายามให้ความยุติธรรมตัวเองด้วยนะแล้วคุณจะมีความสุขคุณจะไม่กังวลหรือว่าคุณจะไม่เครียดนะคะเพราะว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ถ้าหากว่ามีความรักหรือว่ามีแบบใครเข้ามาในชีวิตเนี่ยคุณจะทุ่มเทนะจนทำให้ลืมรักตัวเองเพราะฉะนั้นคุณจะต้องแบ่งมารักตัวเองด้วยนะคะ เก้าเหรียญนะคะว่าคุณจะมีโชคดีทางด้านการเงินนะคะหรือตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งฉลาดนะสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องพึ่งพาใครหรือว่าคุณอาจจะมีความสำเร็จได้ด้วยตัวเองโดยที่คุณไม่ต้องพึ่งพาใครนะคะคุณจะมีโชคดีทางด้านการเงินเกิดขึ้นหรือชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จด้วยตัวเองด้วยนะคะเป็นคนเก่งคนฉลาดแล้วก็มีความสามารถนะคะ The World นะมาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่อยู่ไหนนะก็มีความสำเร็จเพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบบไม่กลัวอะไรนะเวลาที่ทำอะไรเนี่ยคุณจะทำเต็มที่นะคะแล้วก็สิ่งนั้นที่ทำออกมามักจะประสบความสำเร็จเสมอนะคะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่เก่งมากกว่าหนึ่งภาษาก็ได้นะเป็นคนที่พูดได้หลากหลายภาษานะคนไหนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศเนี่ยนะก็อาจจะมีความสำเร็จหรือว่าจะมีสิ่งที่ดีนะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยว้าวแล้วก็พราวด้วยนะคะเอาล่ะจบแล้วสำหรับการทำนายของชาวราศีเมษประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักแล้วก็ที่สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะเพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บๆ